อ่า
น้ำหมัก
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลย ข้าวก็ส่ำนี่ล่ะเอาลองเบิ่ง
หว่านได้จักมื้อแล้ว
หว่านบ่ทันพอเดือนไปยี่สิบกว่ามื้อซะนี่
ยี่สิบกว่ามื้อก็หลัง
เพราะว่าเริ่มหว่านปีใหม่แม่นบ่นี่ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
หลังปีใหม่
แม่น นี่นี่ข้าวสิส่ำนี่ ถือว่ามันมีประสิทธิภาพดีอยู่
ก็มีตั้งแต่แช่ข้าวปลูก
แช่ข้าวปลูก
แช่ข้าวปลูกมาหว่าน
ก็
แม่นงอกดีปุ๋ยเป๋ยหยังก็บ่ทันได้รองพื้นหยังจักอย่าง
มันแข็งแรง
ครับ
แสดงว่ามันเป็นน้ำมันหมัก มันมีประสิทธิภาพดีอยู่นำน้ำหมัก ก็ถ้าทดลองเบิ่งผลผลิตของมัน ถ้ามันได้เกินคาดแสดงว่ามันมันดี แต่ว่านี่ก็ถือว่าพอใจอีกในส่วนหนึ่ง ที่มันเกิดดี มันงอกดีแล้วก็บ่ได้สามพร้อม ซุปีเฮาสิได้สามข้าวปลูกมันสิออกยากแม่นบ่
แม่น
ปีนี้ก็ถือว่ามันได้ผลดีอยู่ เออ
นี่นะครับ เขาจะได้ยี่สิบกว่ามื้อ
บ่บ่ทันมีหยังรองพื้นเลยก็ถือว่าดี
นี่คือผลผลิตของน้ำหมักปลา
ถือว่าใช้ได้
ของ บี เค เอส
อืมนี่นี่ใช้สำหรับข้าวก็ถือว่าได้ผลอยู่
เช้า มื้อใดเกี่ยวสิออกมากินข้าวปลา